เลย
Gigi tak boy ke mana dulu.
ฮะ
น้ำมัน
Bayar kereta kau.
น้ำมันเป็นเลยก็น้ำมันเป็นเลย
Oh jadi. Eh jadi deh.
ตอนนี้เรากำลัง
Pusika.
ขับรถเที่ยวอยู่ตรงนี้
กำลังกลับไป
<laughs> ตอนนี้เรากำลังนั่งรถกอล์ฟนะครับ เดินเที่ยวในตลาดโรงเกลือ ดูพวกเขมรข้างหลัง <laughs>
นะครับไม่คิด
คนที่นั่งข้างหลังเขมรทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่เขมรประเทศไทยประเทศไทยไม่ใช่เขมร
โอ้ยตายแล้วไม่รู้ทางไหน นะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวตอนนี้ไปซื้อของนะครับสวัสดีครับ
อะไรนี่เนาะ 150 ได้นะคนสวยขายไม่ได้ได้ไงคนสวยขาย เดี๋ยวถ่ายรูปคนสวยก่อนถ่ายรูปคนสว้ยก่อน
โอ พอบอกว่าสวยไม่ได้เลย
นี่เขาให้100อีก เอาวิ คนสวยขายไม่ให้ได้ นี่นะ
เห็นผมมั้ยเออเห็นแล้ว อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
130
พูดภาษาเขมร
จะพูดทางทำไมเหรอคะ เราพี่ฟังไลน์หรือเปล่า
ไม่รู้เรื่องลองพูดดิ ตัวนี้ก็สวย ตัวนั้น130อ่ะ
จ้ะ
แล้วก็ เอาตัวใหม่นะ มีป่ะล่ะ
ทำไมเหรอ ก่อนนะเจนช่วยอย่าง
อะไรนะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ เฮ้ยเจ้าพูดภาษาเขมรหน่อยแล้ว
จะหาตัวไม้ให้พี่อยู่
เอานะเอาแบบนู้นไซส์ M หนึ่งตัวไม่ใช่อันนี้ แบบนี้ไซส์ M หนึ่งตัว แบบนี้หนึ่งตัว
อย่างนี้นะ
เอานี่ไซส์หนึ่งนะ แล้วก็ แบบนู้น
อ่ะใช้เหมือนกัน
ตัวแล้วก็ อ่า ไซส์ M
ใส่แอมหมดเลย
ก็พี่ใส่เอง
จ้ะ
นะ แล้วพูดภาษาเขมรดูดิ ทั้งหมดกี่ตัว
ทั้งหมดเหรอ สี่ตัว
สี่ตัวเดี๋ยวบอกกล้องไว้ว่า พี่ซื้อสี่ตัวเป็นภาษาเขมรราคาเท่าไหร่บอกแล้วบอกน้องถ่ายเขา
ไทย
เร็ว
ยังไงเนี่ย เดี๋ยวอะไรอยู่เนี่ย ก็จะเป็นยางบ้วน
โอเคพอแล้ว
โอเคไหม
พอแล้วพอแล้วขอบคุณมาก นี่กำลัง อะไรนะเมื่อกี้กี่ตัวนะ
สี่ตัวค่ะ
พูดภาษาเขมรดิ
บ้วน
ฮะม้วน
บ้วน
ม้วน
บ้วน
บ้วนบ้วนคือสี่
จ้ะ
สี่ตัว
จ้ะ
พี่ซื้อสี่ตัวราคาเท่าไหร่130ฮะ
ถ้าแค่สี่ตัวก็ได้100ให้พี่
100เดียวก็พอแล้วสี่ตัวนะ น้องนี่ชื่ออะไรนะ
มาช่วยแก
อาชูเมเก
ชื่อลิกา ชื่อลิกา
อเมริกา
จ้ะ
ชื่ออะไรอเมริกา
ชื่อลิกาค่ะ
อ๋อลิกาอ๋อลิกา
เบอร์อะไรนะคะเมื่อกี้
M
បើគេយួរយួរបើគេមិនយួរប្រាប់ខ្ញុំ គេក៏យកទៅមកថតអីមកកុំមកអង្គុយថតមក អង្គុយថត។